ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันถึงขีดเขาสวรรค์ชั้นดาวดึงความจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่20ธันวาคม2531แต่ว่ารายการที่พูดรายการของวันที่28ธันวาคมขอโทษ เป็นรายการของวันที่18ธันวาคม2500สันิทแลภาพนิมิตที่เห็นเห็นเมื่อวันที่18ธันวาคมก็ปรากฏขอทบทวนนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่นิมิอตอาจมานิมิตไปว่าไปสํนักของท่านปัญญสิกขาที่ประบุ ไปตตมคำตามคำแนะนำของท่านานายบัญชีใหญ่เมืองนรกซึ่งไดนบอกว่าพระที่สวยที่ตายมาแล้วไม่มีในบัญชีนรกพ่อต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนให้ไปถามปัญญาสิกขาเทพบุตรซึ่งเป็นเลขานุกการและนายบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดิง ตามนิมิตนั้นพอพูดจบภาพก็ลอยปึ๊บเบียวก็ถึงในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านในปัญญสิกขาเทพบุตรว่าเวลานี้คนชื่อสวัยที่เป็นพระตายมาเมื่อวันที่12ธันวาคมสองพันหี่เอ็ดมีในบัญชีสวรรค์ไหมท่านก็ชี้ให้ดูเทพบุตรองหนึ่ง ว่าคนเชื่อสวัยคือเทพประบุของนี้ตามนิมิตเป็นอย่างนี้นะบรรดาท่านพู้สบริษัทคําว่านิมิตเป็นภาพที่ปรายกฎในขณะที่จิตเป็นสมาธิเป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้เมื่อบังคับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่าตามนิมิต จะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิตต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งายคนด้วยกันเธอมีรูปร่างหน้าตาสัดสวยแต่ได้ว่านางฟ้าแปคนนี้มีลักษณะแปลกจุดหนึ่งนั่นคือเบื้องหลังออกไปมีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มากลอยเบื้องหลัง จึงได้ถามท่านปัญจสิกขาที่ประวุว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นประจำหรือท่านปัญจสิกขาที่ประบุก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมาแล้วก็หญิงพวกนี้มานั่งภาพเกิดข้างหลังนี่สนแสดงว่าหญิงไปคนนี้เวลานี้เป็นนางฟ้าคือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดิงบ้างเป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้างแต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลัง ใน่นก็หมายความว่าในระยะต้นทําบุญบ้างทําบาปบ้างบาปก็มีกําลังดีพอสมควรแต่ถ้าว่าเวลาใกล้จะตายทําบุญจิตยอมรับนัดถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตายบุญก็พามาสวรรค์ก่อนทีงนั้นภาพตีบรายกฏขึ้นี้จึงสแสดงออกว่าเขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลังถ้าจติจะนางฟ้ามาไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อบาปก็จะดึงลงอบายภูมิทันทีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยรวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดีวันนี้ก็อยากขอคุยรายการข่อที่สิบแปดธันวาคมต่อไปอยังเหลืออยู่ ในขณะที่คุยกับนางนางฟ้าปูทะเลเสร็จก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามานางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มคนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน <c oughs> ถามเธอว่าเธอเคยรู้จักฉันหรือเธอก็ตอบง่ายๆว่าตัวต่อตัว ไม่เคยรู้จักกันนี่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตยอยู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ถ้าว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้างเคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจําได้แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟังแต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมาก ถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าขั้สวรรค์ชั้นไหนเธอก็ตอบว่าเป็นทางฟ้าขั้สวรรค์ชั้นดาวดึงก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหมเธอก็ตอบว่าวิมานสวยสวยกว่าบ้านที่เป็นในบ้านที่เมืองมนุษย์มากถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ภายหลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขาแต่ว่าเป็นตึกย่อมๆสามห้องนอนพออยู่กระหวังพ่อแม่และลูกเมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไรเธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียวเป็นคนทําปลา ขนปลาจากเรือตังเกลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้เชื่อว่านางฟ้าปลาทูจะไม่ดีนะมันคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเลคนนี้เป็นนางฟ้าปลาทูเธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขาขนปลาจากเรือตังเก แล้วก็แยกส่วนของปลาปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทูเพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามากถ้าวันไหนได้ปลาทูมามากเจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มากวันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยแต่ค่าจ้างแรงวันในงงานจะมีอยู่ สำหรับปลาเนี่ยเขาแจกแกคนงานเพื่อไปกินที่บ้านตามสงควรเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงานก็ได้ศัยปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ทรงชีวิตได้นอกจากจะรับจ้าง,งเขาแล้วไม่ได้ปลามาต่อมาก็มาดำหนิว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่และว,วันนายจ้างก็เลี้ยงแต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจ้างเพอกินซ้ำๆทกักทากก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่ายนอกเวลาที่เธาเลี้ยงเธอห่วยามทำข้าวแกงและอหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้นทำแล้วให้ลูกสาวหาไปขาย เธอทำงานรักจับย่างลูกสาวอยู่บ้านหาบเอาไปขายกระรวงความว่าการขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมากเป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดีวิธีขายของเธอคนหนึ่งตักข้าวให้มาก <c oughs> สองแกงเลือกกับให้สมควรแก่ข้าว และกับรายการที่สามหนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาทข้าวของเธอก็ร้อนเสมอทมข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไ้้นึ่งนึ่งข้าวให้ร้อนแกงก็ทำเตานึ่งนึ่งให้ร้อนทำอย่างนี้เป็นทุกนที่ถูกใจทุกคนกินมาก ต่อมาเมื่อผีมือไปที่ชอบใจของคนในตรงงานก็ขย,ย้ายงานออกไปตอนเช้าตู่ก็จ้างคนสองสามคนมาช่วยหาแไปช่วยตักเอาไปขายที่ท่าเรือเขาเรือเข้ามาจอดเริ่มมี่าจอดคนขึ้นลงมากตอนเช้าตู่คนหิว เธอไปขายที่นั่นก็ททำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาทและข้าวก็มากแตงก็มากคนก็ชอบใจเป็นน้นว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตางค์มากกำไรน้อยก็จริงแต่คนคนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกินจึงกว่าว่าถ้าวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกิน การค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเ,ธอเกิดความร,ำร่ำรวยนี่ก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่ากำไรจริงๆเกือบห้าสิบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นเจนนี่ว่าการขายเข้าแกงกําไรมากแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านของตนเอง ก็มีกำไรตอนนี้ด้วยคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงานเขามาเพิ่มสามคนตอนเช้าขายที่ท่าเรือตอนบ่ายๆละตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงานแยกกันขายเป็นเหตุนั้ได้สตังค์มากแล้วถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพนางยักษินีติดตามมา ธอมีบาปอะไรหรือเธอก็ตอบว่าถ้าถามเรื่องบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่างอย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่ามดก็เคยฆ่ายุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่างแล้วฆ่าไม่หนักนักแต่ถึงงั้นก็บาปสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่า จิตใจพอใจในปลาพอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเกวันไหนถ้าเรือตังเกอนำปลามามากคันนั้นก็ดีใจวันไหนได้ปลามาน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่งที่ดีใจมากเสียใจก็เพราะว่าถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมาก วันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อยการที่เ็าแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลาก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจเนี่มงจาเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาปเทก็ตอบว่ามันต้องบาปเพราะยินดีในการหามาได้ของเขานั่นคือหาล่าชีวิตของปลามา ก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันจะบากได้ยังไงเธอก็แสนฉลาดพ่าถามเธอแล้วเธอก็ยิ้มเธอก็ตอบว่าพปะคุณเจ้าคนจะลืมไปว่าคนใดที่เขาทำบุญคนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนาย่อมได้อานิสงส์พิเศษคือพลอยได้บุญกับเขาด้วย ถ้าจะของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้จะของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ถ้าจะของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัวอย่างท่านก้าววดีเจ้านายคุณพระนุรุธเลือนในที่สุดลูกจ้าง ซึ่งถวายทานกับพระบัจจพุทธเจ้าเจ้านานโมทนาในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระอรหันต์เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระอรหันต์ด้วยอย่างนี้พระอาศัยปัจตานโมทนาใหม่ก็สำหรับฉันนี่โมทนาครับเจ้านาครับทุกวันยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมาก ทินไต่เพีิงว่าได้น้อยไปหน่อยวันนี้ได้ปลาไม่ถึงถังวันนี้ได้ปลาหนึ่งถังทีง่เขาแบ่งให้ท่านได้มากจริงๆเขาให้ถึงถังความจริงเงินเดือนก็ได้อาหารเขาก็เลี้ยงแถมก็ได้ปลาเป็นวิเศษก็ดีใจไอ <c oughs> ้ตัวดีใจในการทำบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวัน <c oughs> รวมความว่ะโมทนากับเขาทุกวันบาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มีฉะนั้นบาปยังติดตามมาก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่า้าสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่เธอทําบุญอะไรไว้เธอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่มีเวลาทํายาก ก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาวินาบาทในตลาดบางครั้งก็ได้ใส่บาทบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาทการใส่บาทก็ใส่บาทเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยากเรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่อนเขาเมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาทเพื่อนเขาก็ว่า ก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวันถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมจีนก็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศเวลาไม่ว่างขอดูภาพเดิมภาพที่เป็นมนุษย์คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไปดูภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมากตายเวลา,ายุประมาณจะหกสิบปีเศษเศษนิดหน่อย ตาผิวขาวร่างใหญ่ลักษณะแบน <c oughs> ดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีนลูกจีนชัดๆถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกี้ยหรือคุณนั่งนั่งตึงนังเกี้ยเขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่า,าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทยพ่อเป็นเจ็กแม่เป็นไทยแล้วพ่อเป็นเจ็กแม่เป็นเจ๊ก เธอก็ตอบว่าทั้งสองเจ็กคือพ่อเป็นเจ็กแล้วก็แม่เป็นจีนีน่นก็หมายความว่าพ่อเป็นเจ็กคือผู้ชายเขาเรียกว่าเจ็กถ้่าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน <c oughs> เธอก็พูดมีตลกตลกุูสิคนนางฟ้าคนนี้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลานี่ดูทั้งภาพเดิมของเธอนะก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าเพราะสายบุญอะไรสําคัญมาก ที่จะเป็นเทวดานางฟ้าและเทวดาบนสวรรค์ชั้นเดาถึงได้มันยากเธอก็ตอบว่าปุนสําคัญมีอยู่สองอย่างนั่นคือถาวายสังฆทานเป็นปกติแต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวันและประการในสองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่านก็เลยสงสัย ว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหนถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ยในระยะที่พระนึกถึงท่านเป็นระยะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่แต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ตอนนี้ขายไม่ออกแล้วไม่มีใครต้องการถ้าจะขาย แถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่คให้เขาเอาเพราะแก่เธอถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทําไมละ่ะในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาวเดียพระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้มเธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในง,งานแต่งงานได้ คนเขาแต่งงานกันเขาก็าเชิญพระไปในงานแต่งงานเต่ว่าพระมันด้เป็นเจ้าบ่าวเจยก,ก็ตอบว่าการที่ท่านเห็นนึกถึงแล้วมันเป็นอย่างนี้จะเล่าบอบบติให้ฟังนลานบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่เวลาออกจากงานจัดปลาจัดให้ลูกไปทําแทนโตเธอก็มาจัดการควบคุมขายข้าวแกงหาบ ไม่ยอมตั้งร้านเพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมากต้องรอคนมาซื้อตอนนี้เธอจะจัดการเิเศษที่ไหนบ้างที่เราจะขายเป็นประจำเวลาตอนเชา้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นที่นั่นก็หาที่ตั้งเตาตั้งเตาสําหรับอุ่นเป็นซึ่งสองซึ่งอุ่นข้าวเวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อน ตักซึ้งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่นึกว่าตักซึ้งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอเลตั้งหมอ้อหม้อน้ําลูกใหญ่ๆห่ไว้สองสองเตาให้น้ําเดือดจานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทานต้มซะก่อนอยู่ในน้ําเดือด หยิบออกมาจากน้ําเดือบเขงก็สั่งอาหารใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่าเจ้บริการลดราคาหนึ่งบาททําได้ระยะแรกแต่ตอนก,นกลางๆตอนหลังนี่เกิดอารมณ์วิ่ยาจากคนอื่นเขาหาหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้งเลยไม่ลดหนึ่งบาทขายราคาเท่าเขา แต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณ50%ซแกงก็ทพ่วมข้าวเรียกว่าโชคต้องทดลองก่อนข้าวขนาดนี้ใช่แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไปเห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดสูตรนั้นระดับนั้นการทําแบบนี้เป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนมัดประจํามาก ในระยะนั้นก็ในเป็นขนาดที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขาแกลงแกล้งเขาหาหักหน้าเขาก็พยายามหาหมอดูหมอดูมีที่ไหนไปที่นั่นถ้าหมอดูเป็นพระโดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพงจะให้เท่าไรท่านก็ไหวไม่ว่าจะไม่ถวายเลยทึงไม่ว่า ก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่งการไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีบินโตไปเถาหนึ่งก็มีข้าวไปหม้อย่อมย่อมเพาะหนึ่งหมอ้อเอาแกงกับเพื่อขนมใส่บินโตแล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไป ไปถวายพระเวลาภพลพลีนพระทันชันไหลโอเ์เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทานแต่จริงๆแล้วเวลาตายได้อานิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอานิสงสังฆทานก็ถามเธอว่าอานิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออานิสงสังฆทานอย่างเดียวหรือเห็นว่าภาพภาพทิ่เป็นนางฟ้าเธอบอกใสามากเธอก็บอกว่าไม่ไมใช่มีภาพกรรมฐานด้วย คือทำสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหนเธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์เป็นแต่เวีย,วยงว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูมั่นมากท่านดูทางไหนเขาว่าดูทางไหนใช้สมาธิดูเวลาถามท่านในกระลับตานิดหนึ่งแนละ้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกที ต่อมาท่าก็บสั่งว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมหาอัตมาทุกอาทิตย์แล้วก็ของมาถวายพระทุกอาทิตย์อัตมาก็ขอโมทนาด้วยดีมาก <c oughs> แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรขัดข้องเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือได้ง่ายอาตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจ ตอนนี้ไปถ้าเวลาโยมบูชาพระให้นึกถึงภาพอาตมาสักคราวละสองนาทีก็พอแทบเพียงเท่านี้การดูการพยากรกัะการช่วยเหลือจะเป็นได้ดูง่ายเพราะใจตรงกันเธอก็หวังได้การแค่ให้พยากรให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งว่าหลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น มันนึกทั้งวันเท่าว่างอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้และขนาดพระองค์นี้แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านกามมารมณ์นึกในยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะตอกศิกเสมอไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเธอบอกว่าอาศัยกําลังใจที่นึกถึงพระนึกถึงแบบเบาๆาไม่ื่อนั่งขัดสมาธิเข่ากับเขาแต่มันนึกถึงได้ทั้งวัน ทุกวันก็มีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จิตก็นึกถึงพระเราอมีเรื่องอะไรขึ้มานิดจะเราจะไปถามพระท่านเป็นที่สื่อศึกษาในดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคนท่านบอกได้ถูกต้องหมดตอนนี้จิตเป็นสมาธิในสังขารนิมิตกรรมฐา,านแบบไม่รู้ตัว S <S <an> <S เอ้ก็บอกว่าจะถือว่าเป็นชาญหนักก็ไม่ได้กำลังใจเป็นงแค่อุปจารสมาธิตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นเดียวดึงสถิวโลกมีวิมานแก้วสามราการเป็นที่อาศัยเป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมาก ก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว่าได้เธอก็ให้ให้วิมานลอยเข้ามากใกล้ๆพอวิมานลอยเข้ามาลอยเข้ามาใกล้ๆก็เห็นว่าไอ้หม้อเขียวที่ใส่ข้าวจะเป็นโตของเธอมันแขวนรอบวิมานหมดแต่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคำประดับเพชรแพรวเป็นระยะ อินโตก็เป็นโตเป็นโตทองคําประดับเพชรเพราะถวายสังฆทานอาทิตย์แต่ครั้งไม่เจอเหลืองเล็กก็ถามเธอว่าเธอถวายสังฆทานกี่ครั้งทำไมมากขนาดนี้เธอตอบว่าปริมาณของของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายสังฆทานจึงถามเธอว่าในเมื่อเธอถวายไม่มากเท่านี้ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ก็เป็นการหลอกลวงนะสิเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ ให้ดูเรื่องราวของราชาเทวิิดาราชาเทวิิดานะั้นเธอถวายเข้าเข้ารพระ,ระพุาาเจ้าศกเพียงขันเดียวและครั้งเดียวเขาตอบแล้วก็ตายทันทีจายตายจากความเป็นคนไะเกิดบนสวรรค์ท่านดาวถึงสถิวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร นรอบรอบวิาามายเขงเธอมีขันทองคำเต็มไป่ไได้เขาต่อทองคำต่อวิมายก็นั้นรัชชาเทวดาไดเธอถวายครั้งเดียวในชีวิตก็ฉันตอนแก่ยุประมาณห้าสิปีอย่างนี้ทำสังฆทานทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็สอาทิตย์บ้างหาอาทิตย์บ้างกระมความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวายสังฆทานเดือนละสี่ครั้ง แต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทานคิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดูเราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไม่ร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยถึงก็ไม่เรียกพระองค์นี้ไม่เคยรบกวนเลยเห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายทาหารกับท่านแล้วท่านก็ไม่ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้าง บางทีกรถึงสิบองค์พระที่มาให้ดูเรื่การถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัวที่มีอมิสองอย่างนี้อบรบันดาญาโจมพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนักก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนผู้ร,รับฟังและผู้อ่านทุกตานสวัสดี